สวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากที่สั่งหม้อต้มสุกี้ไปเมื่อวันที่ 24 เนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 26 ของมาถึงแล้ว ก็สิมารีวิวให้เบิ่งค่ะ หม้อต้มสุกี้ในราคา 1 บาท จะใช้ได้จริงไหม จะสวยงามตรงปกหรือเปล่า นี่รูปที่เพิ่นโฆษณาเป็นแบบเนี้ย สั่งมาเป็นสีชมพู มาท่าเบิ่งกันค่ะว่าสิเป็นแบบใด เพิ่นก็ส่งให้ไวอยู่จ้ะ สั่งไปแต่วันที่ 24 ตอนแรกเพิ่นนัดว่าสิมาฮอดวันที่ 28 แต่ว่าเอาไปเอามา มาฮอดมื้อนี้ค่ะ วันที่ 26 หยุดพอดี แต่ว่าก็ให้เพิ่นเอาไว้ที่สำนักงานเนาะ ก็ฟ้าวขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเอา ก็ยังว่า ตอนแรกหวานสั่งคนเดียวจ้ะ พอทีนี้เห็นของมาไว ปุ๋ยปุ๋ยเพิ่นก็เลยสั่งนำ นี่เปิดกล่องออกมา อันแรกก็เป็นฝา ยกหม้อออกมาเบิ่ง ก็ขนาดพอดีเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสายไฟแบบแยกเนาะจ้ะ มีหม้องเสียบสายไฟอยู่ตรงตูด แล้วก็มีหม้องเปิดหม้องปิดสวิตช์ค่ะ ลักษณะรูปร่างก็พอดีค่ะ ตาฮักดี บัดนี้ก็มาลองทดลองเบิ่งเนาะค่ะว่ามันร้อนจริงหรือบ่ ใช้ได้จริงหรือบ่ เอาน้ำมาใส่ต้ม ลองต้มน้ำเบิ่ง ก็สิร้อนช้าแหน่จักหน่อย หรือว่าของใหม่ก็บ่ฮู้ค่ะ ต้มไปสักพักประมาณ 5 นาที ถึงจะเห็นฟองฟดบกๆแวกๆขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ตอนนี้แน่ใจแล้วว่าใช้ได้ เราก็มาลองต้มมาม่าเบิ่งค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ ก็มีมาม่า มีไข่ มีผัก มีเครื่องปรุง แล้วก็มีเห็ดเข็มทองค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วค่ะ ใช้เวลาไปเกือบ 10 กว่านาทีนะคะ น้ำถึงจะเดือดเต็มที่แบบนี้ ก็ถือว่าช้าพอสมควร แต่ว่าถ้าหากว่ามันเป็นเพราะว่าหม้อใหม่อาจสิเป็นไปได้ อันนี้เราก็ฟันธงบ่ถูกนะคะ ก็เริ่มใส่เห็ดเข็มทองลงไป ใส่ผักลงไปค่ะ ตามแต่มัก ใส่ลงไปหลายๆเลย ส่วนของปุ๋ยปุ๋ยนะคะ ให้เพิ่นสั่งเครื่องปั่น เพราะว่าเครื่องปั่นอยู่บ้านน่ะมันพัง พังย้อนปั่นตับให้เด็กน้อยสามโตสี่ขา โอ้ย จะเป็นว่าค้ำคูณหลายยังว่า เลี้ยงไว้ค้ำคูณเจ้าของอีหลียังว่า สามโตนี่ เอาเมื่อผักได้ที่แล้ว เราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ เริ่มใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่ให้เบิดเลยค่ะ เครื่องปรุงมีเท่าใดก็ใส่ให้หมด ถ้าหากว่ามันบ่พอ เราก็ใส่รสดีเพิ่มก็ได้ เพราะว่าย้านมันจืดไปเนาะจ้ะ บางเทื่อก็เค็ม บางเทื่อก็จืดเด้อค่ะนี่ ถ้าหากว่าเราใส่ไปแล้ว ก็ลองชิมเบิ่งนำว่าพอดีหรือบ่ คันบ่พอดีเราก็สามารถเพิ่มลงไปเองได้อีก ตามใจค่ะ ทีนี้ก็ใส่ไข่ลงไปนำจ้ะ อันนี้ก็ใส่ลงไปสามฟอง ใส่ไข่แล้วก็ใส่เส้นมาม่าลงไปเลยเด้อจ้ะ ใส่เส้นมาม่าแล้วก็ปิดฝาไว้จักคราวเนาะค่ะ อย่าโดนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเส้นมาม่ามันสิอืด อันนี้เราก็มาเปิดเบิ่งบัดเนี่ย ช้อนส้อมนี่เบาๆเด้อจ้ะอย่าเฮ็ดแรงอย่า กระทะมันเคลือบเทฟลอนนะจ๊ะเดี๋ยวมันไปขูดก้นกระทะ ขัวออกเบิด พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเราก็ปิดสวิตช์ไฟได้เลยนะจ๊ะ ถอดปลั๊กถอดหยังได้เลย แต่ว่าหม้อมันก็ยังร้อนอยู่ ก็สรุปว่าหม้อก็ พอใช้อยู่ค่ะเป็นตะมุตะมิพอดีพองาม สรุปแล้วก็สมราคาเนาะค่ะ1 บาทเพิ่นว่าหม้อต้มสุกี้ แจ๋วค่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋วมักอยู่ค่ะ